เอ่อ อากาศที่เย็น เขาชอบอากาศที่เย็นเนาะ แล้วก็บ่ บ่ บ่ ไม่แฉะ คือไม่ใช่หน้าฝน ถ้าปลูกหน้าฝนก็คือต้องทำที่ เอ่อ <laughs> บัง บังฝนให้เขาอะ เขาบ่มักฝนที่กระแทกจั่งซี้นะคะ เพราะว่ารากเขา คือหัวเขาอะมาจากดิน แล้วทีนี้ถ้ามันแฉะมันขังมันก็คือมันจะเน่า ลักษณะนิสัยคือชอบอากาศเย็น เอ่อ ฤดูกาลบ่ค่ะ
อืม
อันนี้มันเหมาะสำหรับ เอ่อ พืชมันสิเหมาะสำหรับฤดูหนาว มันสิปลูกได้ดี บ่ว่าสิเป็นแครอท หัวไชเท้า ด้วยความที่เขาเป็นพืชมาจากฝั่งฤดูหนาว มาจากจีนจั่งซี้ ญี่ปุ่นจั่งซี้นะคะ ทีนี้ก็ ก็เลยคิดว่า อ่า ปกติพี่ก๊อฟสิปลูกหน้าหนาว พวกบีทรูท หัวไชเท้า แครอท ปลูกหน้าหนาว ถ้าหน้าฝนคือเขาสิเน่า ด้วยความเขาเป็นหัว เขาสิบ่ชอบ แต่ก็เคยมีคน คนทดลองปลูกใส่ในกระถางที่มันโปร่งโปร่งหน่อย ดินโปร่งโปร่งก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันหัวน้อย แต่ว่าถ้าหัวใหญ่อย่างอันนี้คือสั่งได้หกขีด หกเจ็ดขีดก็มี บาง บางหัวใหญ่ หัวไชเท้าที่ชอบมีปัญหาคือเรื่องเพลี้ย ด้วยความที่ ที่ใบเขา เข้าใจว่ามันอาจสิแซ่บหวานกรอบ เพราะว่าจะเจอปัญหาเพลี้ยทุกปี แต่ว่าเทียบสองแปลงนี้ แปลงนี้ปรุงดินดี สิบ่มีปัญหาเพลี้ย คือด้วยความที่เราเฮ็ดอินทรีย์แม่นบ่ค่ะ อินทรีย์คือการบ่มีการฉีดยาฆ่าแมลง บ่มีปุ๋ยเคมี ทีนี้เนี่ยอาจจะเจอเริ่มเจอเพลี้ยนิดหน่อยค่ะ มดบ่มีปัญหาค่ะ
อืม
มดก็คือว่าถ้าเห็นมดนี่คือเพลี้ยสิมา
อืม
มดคันไฟ เพลี้ยสิมา แต่ว่าบ่ได้กินหัว บ่ บ่ได้มี บ่มีปัญหา ไอ้ บางคนที่ปลูกเขาจะเจอว่าปัญหา ไอ้ เขาเอิ้นว่าอิหยัง คือคล้ายคล้ายไอ้ตัวเสี้ยนดินแหม ตัวเสี้ยนดินมากัดกินน่ะ ไทบ้านเคยปลูกปีที่แล้ว แต่อยู่นี่บ่ บ่ บ่เจอเสี้ยนดินค่ะ ยังบ่เจอ แปลงนี้บ่ค่อยมีปัญหา แปลงหนึ่งได้รื้อถิ้ม ญ้อนว่าเพลี้ย ก็คือว่าต้องปรุงดินให้เขาดีดี ให้เขามีภูมิต้านทานโรคที่สูง ต้องแข็งแรงก่อน หรือไม่ก็เราต้องฉีดพวกน้ำหมัก จุลินทรีย์หนึ่งบำรุง สองก็คือว่าพวก อ่า สำหรับการไล่แมลงจั่งซี้น่ะค่ะ อาจสิเป็นพืชสมุนไพรต่างต่าง อย่างอยู่แปลงอยู่นี่เราสิฉีดพวก เอ่อ น้ำส้มควันไม้หนึ่ง สอง พวก เอ่อ น้ำหมักที่มันมาจาก เอ่อ สมุนไพร พวกน้ำส้มสายชู แล้วก็พวกพริกแกง พวกข่า มันสิเก็บประมาณเดือนครึ่ง เดือนครึ่งถึงสองเดือน บ่เกิน อันนี้มันสองเดือนกว่ามันก็เลยขึ้นดอก พอถ้าขึ้นดอกปุ๊บคือเราต้องปล่อย เพราะว่าแต่จริงจริงถ้าเราไปต้มกินเองก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าขายบ่เหมาะสมแล้ว ถ้าขายคือว่ารสชาติมันจะต้องดีต้องหวานใช่ไหม หัวไชเท้าอะ มันจะต้องมีความหวาน แต่ถ้ามันมีความขื่น คือ คือถ้ามันมีดอกแล้วอะ คือมันมีความขื่นแล้ว